สวัสดีนะคะ วันนี้ดาวก็พามาดูเป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มี ต้นพันธุ์นะคะไซส์ถุงเบอร์ 14 ที่จะเปิดขายนะคะเนี่ยเป็นไซส์ถุงเบอร์นี้เลยนะคะ มูซังคิงมาเลนะคะ ถุงใหญ่เบอร์ 14 วันนี้ก็มาลดเป็นชุดโปรนะคะลดชุดโปร วันนี้ก็จะเปิดขายชุดนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เปิดขายเป็นครั้งแรกเลย ชุดนี้ทั้งหมดมีอยู่200,000ต้นนะคะ200,000ต้น วันนี้ดาวก็เอามาลดราคาพิเศษ ชุดโปรพิเศษกัน 20,000 ต้นนะคะ 20,000 ต้นเป็นชุดโปรเลยนะคะเนี่ยลักษณะลำต้น ถุงเบอร์ 14 นะคะ ไซส์ความสูงอยู่ที่ 1.5 เมตรนะคะ 1.5 เมตรเลย ชุดนี้นะคะเปิดขายวันแรกนะคะ วันแรกเลย เดี๋ยวจะลงให้ดูกันหลายๆคลิปเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ดูแบบชัดเจนเลยนะคะ อันนี้เป็นลักษณะลำต้นนะคะมูซังคิงมาเลชุดโปรลดราคานะคะ ต้นพันธุ์ชุดใหม่เลยถุงเบอร์ 14 ถุงไซส์ใหญ่อายุ 6 เดือนนะคะ ชุดนี้อายุ 6 เดือนเป็นต้นพันธุ์ต้นหัวเลยเพนต้นหัวทั้งหมดเลยนะคะ เป็นต้นหัวที่เรายังไม่เคยเปิดขาย ไม่เคยคัดออกไป ยังไม่เคยได้ขายให้ใครแม้แต่สักต้นเดียวนะคะ หน้าร้านทั้งสาขา 1 สาขา 2 ก็ยังไม่เคยเปิดขายเลยนะคะ ชุดนี้ดาวมาลดชุดโปรพิเศษกันแค่ 20,000 ต้นนะคะ 20,000 ต้นนะคะ ชุดนี้โปรพิเศษไซส์ถุงใหญ่เบอร์ 14 1.5 เมตรนะคะ มูซังคิงมาเลกิ่งเพนสวยมากนะคะ ชุดนี้ก็ลดโปรพิเศษต้นละ 400 บาทเท่านั้นนะคะ จากราคา 600 500 ลดลงมาเหลือแค่ 400 นะคะ แค่ 20,000 ต้นนะคะ ชุดนี้แค่ 20,000 ต้นลดราคาต้นละ 400 บาท แค่ 20,000 ต้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ ทุเรียนมูซังคิงมาเลของแท้จากประเทศมาเลเลยนะคะ มูซังคิงมาเล ลูกจะโตนะคะ ผลของเขาจะโตนะคะ ผลโต แล้วที่สำคัญก็คือเมล็ดลีบเนื้อเหนียวนะคะ ลูกสุกแดงก็ไม่เนื้อจะไม่เละนะคะ เนื้อเขาจะเหนียวเลย เนื้อจะร่นเหนียวมากนะคะ เมล็ดจะลีบเนื้อจะแววมากนะคะ ดาวก็ได้ลองรีวิวเนื้อให้กับลูกค้าดูไปแล้วนะคะ ผลของเขาน้ำหนัก ความโตอยู่ที่ 5-6 กิโล 7 กิโลนะคะ ลูกจะโตกว่ามูของไทยนะคะเดี๋ยวดาวพาไปดูต้นไม้ด้านในกันนะคะ มูซังคิงมาเลชุดโปรพิเศษนะคะ ต้นละ 400 บาท เปิดขายครั้งแรกวันแรกนะคะ วันนี้หลังจากที่ลงคลิปไปลูกค้าก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้นะคะ ชุดนี้ราคาพิเศษต้นละ 400 บาทเท่านั้นนะคะ ลดให้พิเศษเลย เปิดขายต้นหัววันแรกนะคะ ลดให้เป็นโปรพิเศษเลยต้นละ 400 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ชุดนี้ลดสุดคุ้มเลยนะคะ ลูกค้าดูเพนนะคะ ลักษณะเพนสวยมากเลย เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะคะ อันนี้เป็นมูซังคิงมาเลทั้งหมดเลยนะคะ เราลดราคากันต้นละ 400 บาทนะคะ จากราคาปกติไซส์ใหญ่500 600 นะคะวันนี้ก็ลดโปรพิเศษ 400 บาทนะคะ ดูต้นไม้นะคะ สวยมากนะคะ ลักษณะต้นไม้ ต้นไม้จะเป็นแพนแบบที่ให้ดูอยู่เลยนะคะ สวยมากชุดนี้ เรามาลดเป็นโปรพิเศษให้กับลูกค้าไซส์ 1.5 เมตรนะคะ ชุดนี้ 1.5 เมตร ต้นไม้ก็จะสูงแบบที่ให้ดูอยู่เลยนะคะเนี่ยต้นไม้สวยมากนะคะ ชุดนี้ ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์มากนะคะ เป็นแพนสวยมากนะคะ ลูกค้าที่โอนจองชุดนี้เอาไว้นะคะ ลูกค้าที่โอนจองเอาไว้ ต้นพันธุ์ชุดนี้เราก็เลี้ยงแล้วก็เก็บไว้ให้อย่างดีเลยนะคะ ชุดนี้ของคุณสุนารีนะคะ ชุดนี้ของคุณสุนารีอยู่ที่ 4,000 ต้นด้วยนะคะ อยู่คนละที่กันนะคะ ตรงนี้เป็นต้นไม้ที่เราเอาออกมาขายนะคะ ขายกับลูกค้าหน้าร้าน วันนี้เราเปิดขายแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อด้วยนะคะเนี่ยต้นไม้สวยมากนะคะ ชุดนี้สวยสวยพิเศษเลย เพราะว่าเป็นต้นไม้ต้นชุดใหม่ที่เราเริ่มเปิดขายวันนี้เป็นวันแรกหลังจากที่ดาวลงคลิปไปนะคะ เป็นเพนทั้งหมดนะคะ ต้นไม้ก็เริ่มหมุนแล้วนะด้วยนะคะ ดูลักษณะที่กำลังเริ่มหมุนนะคะ หมุนเป็นกระโดงนะคะเนี่ยเริ่มหมุนเป็นกระโดงแล้ว ต้นไม้อายุแค่6 เดือนเองนะคะ ระบบยอดของเขาสมบูรณ์สวยมากนะคะ ดูการแตกยอดนะคะ ยอดจะแตกเยอะแบบที่ให้ดูอยู่เลยนะคะ ยอดแตกเยอะมากชุดนี้ต้นไม้ระบบรากสมบูรณ์แข็งแรงดีมากนะคะ ดูลำต้นนะคะ ดูลักษณะลำต้นเดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้เป็นลำต้นของเขานะคะ ถุงเบอร์ใหญ่เบอร์14อายุแค่6 เดือนเองนะคะ ระบบรากของเขาไม่ขดนะคะ รากไม่ขดก็จะทำให้ต้นไม้ ยอดจะเดินดีแบบที่ให้ดูอยู่เลยนะคะ ต้นไม้รากไม่ขดยอดก็จะเดินแบบนี้นะคะ ต้นไม้ไม่แข็งไม่เกร็งนะคะ ต้นไม้ไม่เกร็งยอดก็จะแตกเต็มต้นแบบที่ให้ดูเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้ลักษณะลำต้นนะคะ แล้วก็แผ่แล้วก็ดูยอดนะคะ ที่เขากำลังแตกนะคะ เนี่ย แตกยอดดีมากนะคะ เนี่ยการันตีความโตเลยนะคะ ลูกค้าโตดีมากชุดนี้นะคะ เนี่ยเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่เราเลี้ยงถุงใหญ่นะคะ ดูนะคะ ต้นไม้ไซส์ 1.5 เมตร เราเลี้ยงถุงใหญ่แบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ยอดของเขาจะแตกดีแบบนี้เลย ถ้าเป็นต้นไม้ที่ ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์สูงอยู่ที่ประมาณสัก 1 เมตรกว่าขึ้นไปแล้ว ถ้ายังอยู่ในถุงเบอร์10 12เบอร์ 10นะคะ รับรองได้นะคะ ต้นไม้เกร็งแน่นอน ไม่ค่อยแตกแน่นอนนะคะ ยอดเอาไปปลูกแล้วก็จะนิ่งนะคะ นั่งนิ่งกว่าจะแตกยอดได้แต่ละยอดต้องใช้เวลานะคะ แต่ชุดนี้ของเราดูนะคะเนี่ยเปลี่ยนถุงเบอร์ 14 ตั้งแต่อายุของเขาได้ 5 เดือนนะคะ ตอนนี้อยู่ในถุงเบอร์ 14 อายุ 1 เดือนนะคะ เราเปลี่ยนถุงได้ เปลี่ยนถุงใหญ่นี้แค่ 1 เดือนนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปวางไว้ก่อนได้เลย ถ้าลูกค้ายังไม่ปลูกนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งต้นไม้จองต้นไม้ไปวางไว้ก่อนได้ เพราะว่าอยู่ในถุงไซส์นี้แค่ 1 เดือนเองนะคะ จากถุงเบอร์ 4 เบอร์เล็กมาเป็นเบอร์ 6 มาเป็นเบอร์ 8 เบอร์ 9 เบอร์ 10 12 แล้วก็มา 14 อายุ 5 เดือนเราเปลี่ยนต้นไม้ชุดนี้เดือนละ 1 ครั้งเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ระบบรากของเขาสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ระบบรากไม่ขดนะคะยอดก็จะเดินได้ดีแบบที่ให้ดูอยู่เลยนะคะ ต้นไม้ชุดนี้เราเปลี่ยนถุงเดือนละ 1 ครั้งนะคะ จากเบอร์ 4 เบอร์ 6 เบอร์ 8 เบอร์ 10 เบอร์ 12 แล้วก็มาเบอร์ 14 นะคะ เบอร์ 14 เนี้ยอายุ 6 เดือนนะคะ เปลี่ยนได้แค่ 1 เดือนนะคะ ถุงเบอร์ 14 เนี่ย 1 เดือนเอง ดูยอดนะคะ เดี๋ยวดาวนิ่งให้ดูนะคะ ลูกค้าดูภาพนิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวนิ่งให้ดูลูกค้าจะได้ดูระบบยอดของเขา คือเราจะบอกตามความเป็นจริงเลยนะคะ ว่ายอดแตกดีไม่แตกดีดูนะคะ เนี่ยยอด แตกดีมากเลยสำหรับต้นไม้ชุดนี้นะคะ ดูยอดนะคะ ยอดแทงแบบ พุ่งทั้งหมดเลย 1 ต้นเนี่ยแตกเป็น 10 กว่ายอดเลย บางต้นเป็น 20 ยอดเลยนะคะ ที่กำลังเติบโตขึ้นมานะคะเพราะการแตกยอดระบบรากของเขาดีแบบนี้นะคะ ดูยอดที่แตกนะคะ ถ้าต้นที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยสามารถแตกยอดบนได้แค่ยอดเดียวนะคะ แต่อันนี้ต้นไม้สมบูรณ์มากนะคะ ดูนะคะ ยอดข้างๆที่แตกออกมา คือเขาสามารถสร้างกิ่งได้ครั้งละเยอะมากนะคะ เป็น 10 กว่ากิ่ง 20 กิ่งเลยนะคะ แตกทุกยอด แตกทุกกิ่งเลยดูนะคะเนี่ยระบบยอดของเขาสมบูรณ์ดีมาก เพราะรากของเขาแข็งแรงสมบูรณ์ รากไม่ขด ระบบรากดี ก็จะทำให้การแตกยอดแตกยอดดีแบบที่ให้ดูอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าเลือกซื้อต้นไม้ อย่าเอาต้นไม้ไซส์สูงเยอะ แล้วก็ต้นไม้อยู่ในถุงเล็กนะคะ ถ้าอยู่ในถุงเล็กต้นไม้จะเกร็งมากนะคะ ลูกค้า เนี่ยต้นไม้ดูนะคะเนี่ยดูการแตกยอดของต้นไม้ แตกยอดเยอะมากทุกต้นเลยนะคะ แตกยอดเยอะมาก ทุกต้นจะแตกแบบที่ให้ดูอยู่เลยนะคะ เนี่ยต้นไม้ของเราแข็งแรงมากนะคะสำหรับชุดนี้ เดี๋ยวพาไปดูกันด้านในเรื่อยๆนะคะ ดูนะคะการแตกยอดของต้นไม้ แตกพุ่งพุ่งแบบนี้เลยนะคะ แตกพุ่งแบบนี้เลย เยอะมากนะคะที่แตกเต็มไปหมดเลยนะคะ ต้นไม้ชุดนี้แข็งแรงมาก ลูกค้าสามารถลงปลูกได้เลย ทั้งที่ยอดอ่อนนะคะ ทั้งที่ยอดแตกแบบนี้ เพราะว่าต้นไม้มูซังคิงมาเลนะคะ ต้นพันธุ์จากประเทศมาเลเสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลนะคะ เสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลต้นไม้เขาจะทนต่อสภาพอากาศแล้วก็เชื้อโรคได้ดีมาก เนี่ยดูนะคะฝนตกมากนะคะ ภาคใต้ตอนนี้ฝนตกหนักแบบเป็นเดือนมาแล้วนะคะ เดือนกว่าแล้วนะคะ ตกทุกวันทั้งวันเลยนะคะ แต่ต้นไม้ก็ยังไม่มีโรคอะไรเลยนะคะ ฝนตกแบบไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยนะคะ ตกหนักมากให้ปุ๋ยให้ยาไม่ได้ตกกันทั้งวันทั้งคืนนะคะ ต้นไม้ของเราไม่มีปัญหาเรื่องระบบ รากนะคะที่รากจะเน่าไม่มีนะคะ รากจะเน่าไม่มีแล้วก็ ใบนะคะใบจะเป็นโรคใบติดจะเป็นโรคอะไรต่อมีอะไรก็คือของเราจะไม่มีเลยนะคะปัญหาตรงนั้นเพราะระบบรากของเขาแข็งแรงเป็นต้นไม้ที่เสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลเป็นต้นพันธุ์มาจากมาเลนะคะ ด้านใบแล้วก็ยอดแล้วก็รากของเขาจะแข็งแรงทั้งหมดทนต่อสภาพอากาศทนต่อ โรคทุกอย่างเลยนะคะมันก็จะมีข้อดีแบบนี้นะคะต้นไม้จากมาเล เขาจะทนกว่าเพราะว่า เสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลและที่สำคัญนะคะต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลเขาจะโตไวมากนะคะอายุแค่6เดือนได้ตั้งไซส์1เมตรครึ่ง1เมตร8ไปแล้วนะคะแล้วก็ระบบรากดีมากด้วยเขาแข็งแรงดูนะคะการแตกยอดเต็มแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ อันนี้ดาวไม่ได้แค่ บรรยายไม่ได้แค่ยกยอนะคะคือให้ดูเลยว่าของเราแตกแบบนั้นจริงๆยอดนะคะระบบรากของเขาสมบูรณ์แข็งแรงจริงๆนะคะระบบรากไม่มีปัญหารากไม่ขดรากไม่เกร็งลำต้นไม่เกร็งนะคะเป็นต้นใหม่เลยนะคะดูได้เลยนะคะไม่ใช่ต้นเก่าแน่นอนนะคะเนี่ยถ้าต้นเก่าลักษณะเขาจะไม่อยู่แบบนี้นะคะจะแตกต่างกันเลยเนี่ยดูนะคะต้นไม้กำลังเติบโตเลยนะคะ สวยมากนะคะต้นไม้กำลังเป็นหนุ่มสาวเลยนะคะชุดนี้เริ่มที่จะเป็นหนุ่มสาวด้วยซ้ำนะคะก็คือเริ่มที่จะเติบโตเริ่มที่จะแตกยอดนะคะเติบโตสวยมากแข็งแรงมากต้นไม้ชุดนี้นะคะลูกค้าเอาไปปลูกไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเติบโตได้ดีมากแน่นอนเลยนะคะสำหรับต้นไม้ชุดนี้ดูนะคะลักษณะลำต้นสวยมากนะคะลูกค้า อยากให้ได้ปลูกกันนะคะชุดนี้ดูนะคะยอดของเขายอดแบบแตกสะพรั่งเลยนะคะเนี่ยสะพรั่งไปทั้งหมดเลยนะคะสวยมากนะคะเนี่ยดูนะคะลักษณะลำต้น ให้ดูกันตรงนี้นะคะเนี่ย 2-3 ร่องตรงนี้ต้นไม้สวยมากนะคะชุดนี้ ไซส์ 1.5 1.8 กันเลยนะคะเนี่ยไซส์ความสูงของต้นไม้ เนี่ยนะคะตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ยนะคะ ยาวปืดขึ้นไปนะคะเนี่ยดูแพนสวยมากนะคะแพนเขาจะสวยสมบูรณ์มากเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้นะคะถ้าลงกล่องนะคะ1กล่องจะใส่ได้แค่2ต้นนะคะเพราะเป็นไซส์ใหญ่จริงๆนะคะไซส์สูงมากด้วย1กล่องใส่ได้2ต้นนะคะชุดนี้ส่งเคอรี่แต่ถ้าเหมากล่อง1กล่องสามารถใส่ได้ถึง50ถึง60ต้นนะคะ50ถึง60ต้นนะคะสำหรับชุดนี้ลูกค้าที่ต้องการสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะดาวมาลดชุดโปรลดนะคะชุดนี้ก็ต้นละแค่400 บาทเท่านั้นนะคะไซส์ 1.5 เมตรเลยนะคะ 1.5 ถึง 1.8 ขึ้นไปเลยนะคะเนี่ยราคาปกติชุดนี้ก็จะอยู่ที่600 บาทนะคะมูซังคิงมาเลกิ่งเพนสวยมากนะคะ 1.5 เมตรไซส์ถุงเบอร์ 14 นะคะดูนะคะเนี่ยลักษณะ นี่แค่400 บาทเท่านั้นลดโปรพิเศษแค่400แค่ 20,000 ต้นเท่านั้นนะคะราคา400 บาทดูนะคะที่เราเปลี่ยนถุงเกรบยังใหม่อยู่เลยนะคะเนี่ยแค่1 เดือนเองเกรบยังไม่ผุเลยนะคะลูกค้าที่ยังไม่ปลูกแต่ว่า อยากได้ชุดโปรที่มันประหยัดเงินชุดนี้นะคะจาก600แค่400ก็เอาไปวางไว้แบบนี้ได้เลยวางไว้เฉยๆแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ให้ปุ๋ยเขาให้น้ำแค่นั้นเองนะคะเอาไปวางไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะดูนะคะเนี่ยลักษณะลำต้น พอต้นไม้ของเราอ่ะเพิ่งเปลี่ยนถุงไป1 เดือนเองดูนะคะเกล็บยังใหม่เลยนะคะดินยังใหม่เลยนะคะ ดินยังใหม่เลยเนี่ยนะคะ ยังใหม่ปึ้งเลยนะคะ เห็นไหมคะสวยมากเพนสวยมากนะคะชุดนี้เอาไปปลูกได้เลยนะคะปลูกกลางแดดจ้าได้เลยนะคะลูกค้าเพราะมูซังคิงมาเลของเราเป็นต้นพันธุ์ที่ มาจากประเทศมาเลต้นพันธุ์ เป็นต้นไม้ของมาเลแท้เลยนะคะลูกโตด้วยนะคะทนด้วยเพราะเสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลทั้งหมดเลยนะคะชุดนี้ก็ราคาลดโปรกัน400 บาทจากราคาปกติอยู่ที่600 บาทนะคะเนี่ยลดกัน 20,000 ต้นเลยนะคะเนี่ยดูนะคะสวยมากเลย ลดกัน 20,000 ต้นนะคะ 250,000 ต้นนะคะชุดนี้ที่เราทำเอาไว้ ลูกค้าโอนจองไว้เยอะเลยสำหรับลูกค้าที่ต้องการโอนจองเอาไว้ยังไม่ปลูกแต่อยากได้ชุดโปรลดราคาพิเศษก็คือจาก600เหลือแค่400แบบนี้นะคะลูกค้าก็สามารถโอนจองไว้ได้อย่างที่ลูกค้าหลายๆท่านโอนจองเอาไว้ชุดนี้นะคะชุดนี้นะคะลูกค้าโอนจองไว้เยอะเลยนะคะตอนนี้เราก็ทำต้นไม้ไว้ให้นะคะอย่างของคุณสุนารีจองไว้ชุดนี้ 4,000 ต้นนะคะตอนนี้ขอเพิ่มมาอีก 2,000 เป็น 6,000 แล้วนะคะ ลูกค้าจองไว้เยอะเลยสำหรับชุดนี้นะคะ สนใจนะคะถ้ายังไม่ปลูกนะคะแต่อยากได้ชุดโปรลดราคามันจะประหยัดเงินได้100ต้นถึง 20,000 บาทเลยชุดนี้นะคะลูกค้าสามารถฝากเลี้ยงเอาไว้ได้โอนจองเอาไว้ได้เราก็เลี้ยงดูไว้ให้นะคะชุดนี้ 1.5 เมตรถ้าลูกค้ารับของประมาณเดือนมกราคมปี 66 ลูกค้าจะได้ไซส์2 เมตรกว่าเลยนะคะชุดนี้เราไม่คิดค่าเลี้ยงดูเพิ่มนะคะคิดแค่ค่าต้นไม้ต้นละ400 บาทแล้วก็เลี้ยงดูไว้ให้จนต้นปีธันวานะคะเดือนมกราแบบนี้ลูกค้ามารับต้นไม้ไปหรือให้ส่งต้นไม้แบบนี้ได้ไซส์2 เมตรกว่าเลยนะคะชุดนี้จะได้ไซส์ที่สูงเยอะเลยแล้วก็เราไม่คิดค่าเลี้ยงดูด้วยเพราะถึงยังไงเราต้องเลี้ยงดูต้นไม้ที่ลูกค้าโอนจองเอาไว้แล้วนะคะก็เลยต้องดูแลอยู่เหมือนเดิมก็เลย คิดแค่ต้นละ400 บาทแล้วก็เลี้ยงดูไว้ให้จนกว่าลูกค้ารับของนะคะ ชุดนี้สวยมากนะคะเพนสวยมากนะคะมูซังคิงมาเลนะคะต้นพันธุ์ระบบรากสมบูรณ์นะคะรากไม่ขดเปลี่ยนถุงนี้ได้แค่1 เดือนเองนะคะ ลูกค้าเอาไปก็สามารถปลูกได้เลยปลูกกลางแดดจ้าไม่ต้องกลางสแลนหรือจะโอนจองเอาไว้ทางร้านของเราก็เลี้ยงดูไว้ให้ในราคาต้นละแค่400 บาทเท่ากันนะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะลดโปร 40,000 ต้นเท่านั้นนะคะ 40,000 ต้นเท่านั้นชุดนี้เรามาลดชุดโปรกันมาก่อนได้ก่อนสวยก่อนปลูกก่อนโตก่อนได้รับผลผลิตก่อนนะคะชุดนี้อย่ารีรอนะคะอย่าพลาดชุดนี้ด้วยนะคะเป็นชุดโปรพิเศษของเราเลยนะคะอยากให้ได้ไปปลูกกันถ้าลูกค้าที่ต้องการปลูกมูซังคิงมาเลชุดนี้ดีกว่าเลยนะคะเราการันตี ความแข็งแรงความสมบูรณ์ลูกค้าปลูกแล้ว ไม่ตายแน่นอน 100% เลยนะคะปลูกชุดนี้ตายไม่ต้องปลูกชุดอื่นแล้วนะคะเพราะว่าชุดนี้เป็นชุดที่สวยแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดต้นไม้ก็ไม่เกร็งไม่เกณนะคะเนี่ยให้ดูอยู่นะคะว่าเป็นต้นไม้แบบไหนนะคะลูกค้าก็พอจะดูออกนะคะว่า ต้นไม้แบบไหนเกร็งแบบไหนไม่เกร็งนะคะแบบไหนต้นใหม่แบบไหนต้นเก่านะคะเพราะลูกค้าส่วนมากจะเป็นเกษตรกรทั้งหมดก็สามารถที่จะดูได้นะคะดูรู้นะคะเนี่ยถ้าต้นเกร็งเขาจะไม่ต้นเขาจะไม่อยู่แบบนี้นะคะเนี่ยต้นไม้สวยมากนะคะชุดนี้400 บาทเท่านั้นนะคะมาก่อนได้ก่อนนะคะแค่ 20,000 ต้นเท่านั้นเราลดชุดโปรกันแค่ 20,000 ต้นเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะถ้าลูกค้าแบบเข้ามาคนละ 4,000 ต้นอย่างของคุณสุนารีราชสีมาแบบเนี้ยมา 4,000 ต้นเพิ่มมาเป็น 6,000 ต้นแล้วตอนนี้นะคะแล้วก็บางท่านก็อยู่ที่ 2,000 ต้นบางท่าน500 ต้น200 ต้น100 ต้นแบบเนี้ยเรารับจองนะคะรับจองตั้งแต่50 ต้นขึ้นไปนะคะ10 ต้น20 ต้นเราไม่ได้รับเลี้ยงนะคะรับฝากเลี้ยงตั้งแต่ต้นไม้50 ต้นขึ้นไปนะคะต่ำกว่านั้นเราไม่รับเลี้ยงนะคะเพราะว่ามันจะสับสนนะคะถ้าวางแล้วเราจะติดชื่อลำบากด้วยเพราะจะมี20 ต้นแบบนี้มันคือเดี๋ยวมีคนหยิบไปแบบนี้เพราะมันน้อยนะคะแต่ถ้าตั้งแต่50 ต้นขึ้นไปเราก็จะรับฝากเลี้ยงไว้ให้นะคะสวยมากนะคะ รีบมาเลยนะคะถ้าสนใจที่จะปลูกมูซังคิงมาเลมูซังคิงมาเลผลผลิตนะคะกิโลละ 1,500 บาทนะคะของมาเลไม่เหมือนของไทยของไทยกิโลละ80 บาท90 บาทนะคะของมูของไทยบ้านเราแต่ของมาเลลูกโตเปลือกบางนะคะลูก ไซส์ลูกมาตรฐานนะคะน้ำหนักผลอยู่ที่6 โล 7 โลนะคะ6 กิโล 7 กิโลแบบนี้นะคะตัวนี้ กิโลละ1,000 กว่าบาทนะคะของมาเล ต่างประเทศเขานิยมบริโภคเยอะที่สุดเลยนะคะของมูซังคิงประเทศจีนนะคะทุกประเทศเลยนะคะเพราะว่าเป็น ทุเรียนที่สามารถเก็บไว้ได้นานที่สุดก็คือผลของเขาลูกแดงเนื้อไม่เละนะคะไม่เหมือนหมอนทองหมอนทองสุก ขั้วแตกแบบเนี้ยขั้วของเขาปริแบบเนี้ยเละแล้วด้านในยกขึ้นมาหลุดแล้วเนื้อแต่ของมาเลลูกแดงก้นแตกนะคะ ของมูซังคิงมาเลลูกแดงก้นแตกก้นแตกออกมายิ้มออกมาแล้วเนื้อไม่เละเนื้อจะเหนียวอยู่แบบนั้นนะคะก็เลยเป็นที่นิยมบริโภคเยอะที่สุดแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็ชอบที่สุดมูซังคิงมาเลเพราะว่าผลของเขาเนี่ยนะคะ จะเก็บไว้ได้นานนะคะลูกค้าที่สนใจชุดนี้ก็ สามารถ add ไลน์เข้ามา ID ไลน์ดาวก็วางหน้าคลิปนะคะลูกค้าดูคลิปให้ละเอียดดูลักษณะต้นไม้ให้เสร็จแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะเพราะน้องแอดมินเขาจะไม่มีเวลาส่งภาพให้ดูทางไลน์นะคะเขาต้องรับออเดอร์แล้วก็จะส่งออเดอร์แล้วก็ส่งเลขพัสดุจำนวนมากในแต่ละวันนะคะ ดาวรบกวนลูกค้าดูคลิปดูต้นไม้นะคะ ดาวให้ดูเป็นวิดีโอแบบนี้เลยตั้งแต่ด้านล่างเนี่ยนะคะลักษณะด้านล่างถุงเนี่ยให้ดูจนถึงปลายยอดลำต้นแบบนี้เลยนะคะยอดอะไรก็คือดูได้ทั้งหมดเลย ลูกค้าดูให้ละเอียดไปเลยนะคะเนี่ยแต่ถ้าต้องการความชัดเจนก็คือเราต้องการแบบชุดนี้จริงๆกลัวว่าเขาจะส่งชุดอื่นได้จะได้มีภาพเอาไว้นะคะก็สามารถขอภาพทางไลน์ได้นะคะอันนี้นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ